เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีระชัย ไผ่ล้อมสำเลนะครับ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกาย ปฏิบัติหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนรัง ตำบลสาวถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ หน้าที่หลักๆ โดยการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ก็คือเป็นผู้ให้การบริการช่วยเหลือคุณหมอ และในส่วนของงานการบริการ ให้กับผู้สูงอายุ ที่มาใช้บริการ ในวันที่มีวันคลินิกเบาหวานความดัน ต้องคอยช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นพิเศษ ในส่วนของการ ช่วยวัดความดันชั่งน้ำหนัก แล้วก็จัดค้นหาแฟ้มให้กับประวัติคนป่วยให้กับผู้สูงอายุ และในส่วนของการดูแลความรักษาความสะอาด ความเรียบร้อยในบริเวณทั่วๆไปภายในอาคาร หรือรอบๆบริเวณอาคารรพสต.ตรงนี้นะครับ ต้องดูแลความสะอาด ให้เป็นประจำวัน ก็ขอขอบพระคุณบริษัทผู้ให้การสนับสนุนตรงนี้เป็นอย่างสูงนะครับ คือบริษัทแฟลชเอ็กเพรสจำกัด และก็ในส่วนของความภาคภูมิใจ ของผมตรงนี้ก็คือมีความภาคภูมิใจ ที่ได้ เป็นผู้พิการสามารถทำงานหารายได้ เลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวได้อย่าง ไม่ขัดสนนะครับ ก็ได้นำเงินตรงนี้ไปทำเงินออม ในลักษณะของการประกอบอาชีพเสริมหรือการสานต่ออาชีพเดิมที่มีอยู่ ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากในเรื่องของการ ได้ช่วยเหลือผู้พิการรายอื่น ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ พอได้เอาศักยภาพการทำงานตรงนี้ไป ใช้ในชุมชน ให้ทางชุมชนได้รับทราบว่าผู้พิการก็สามารถทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ ได้รวมกลุ่มผู้พิการ ขึ้นเพื่อจะตั้งเป็นชมรมองค์กรคนพิการ แล้วได้นำเรียนไปถึงพัฒนาชุมชนในอบต.เพื่อให้จัดหาอาชีพให้กลุ่มคนพิการนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังปฏิบัติอยู่ครับ ส่วน การประกอบอาชีพเสริมผมก็ทำในลักษณะของ ทำเกษตรกรครับ ได้เงินมาก็ออมเงินในลักษณะของ การนำเงินไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยในสระ ที่มีอยู่นั่นก็คือการทำอาชีพต่อยอดอาชีพเดิม และทำอาชีพใหม่ก็คือการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทาน เมื่อเรามีอาหารเป็นปลา มีผักรับประทานแล้ว ก็เป็นกำไรอย่างหนึ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องหาซื้ออาหารตามร้านค้า ทำให้เราเกิดการออมอีกลักษณะหนึ่งครับ ในโครงการวันละ10 บาทนี่ก็เห็นด้วยครับเห็นชอบด้วย ก็ได้ช่วยเหลือโครงการวันละ10 บาทไปอยู่ เป็นประจำนะครับ แต่ผมเนี่ยโอนเป็นระยะเวลา6 เดือนต่อครั้ง ปีหนึ่งก็โอน2 ครั้งนะครับ การออกกำลังกาย 90 วันก็ อาทิตย์หนึ่งผมก็จะออกกำลังกาย เป็น เอา 3 วันออกกำลังกาย 7 วันออกกำลังกาย 3 วันครับอาทิตย์หนึ่ง ก็คือการวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งกลับไปกลับมาในบริเวณบ้าน แล้วก็การ ทำ ผักสวนครัวก็ต้องมีการใช้จอยใช้เสียงก็คือการออกกำลังกายไปในตัวครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่ ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ร่างกายก็แข็งแรง สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณบริษัท แฟลชเอ็กเพรสจำกัดที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการจ้างงานคนพิการของผมในครั้งนี้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับ